นี่ครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟนครลำปางครับขบวนเจ็ดกำลังจะออกแล้วครับ
อิสราเอลเนี่ยน่าจะสูงที่สุดเพราะว่า กลับไปดูปี
ออกแล้ว
หกสาม เนี่ยนักท่องเที่ยวหลักแสนเลยนะคะ สามแสน
เดี๋ยวครับ
เดินทางเข้าประเทศอิสราเอลค่ะ ค่ะมาถึงที่ฮ่องกงนะคะรัฐบาลฮ่องกงหลังจากที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นนะคะตอนนี้เนี่ยทางฮ่องกงเตรียมสร้างศูนย์กักตัวภายในพื้นที่ชุมชนเพิ่มสองแห่งซึ่งจะมีจำนวนห้องพักประมาณ
เอาครับบูดพีสามแอลเอ
หนึ่งหมื่น ห้องการก่อสร้างนี้ได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญจากจีนร้อยคนเดินทางมาช่วยเพื่อให้มันเร็วขึ้นเราคงเราคงมั่นใจเรื่องจีนนะคะ
แล้ว สองห้าสี่สี่ครับ
ตอนนี้
อะไร
ฉีดที่จีน
ก็ขอขอบคุณคุณบุญยวดี
แต่นอกโรงพยาบาลและผู้จัดการเขาเองด้วยตอนนี้ฮ่องกงดีขึ้นแล้ว
ผมนิยมใช้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปแล้ว
ดูจากภาพแล้วอธิบายจากภาพได้เลย
ไปแล้ว
ค่ะจากที่เรื่องของโควิดมาดูเรื่องนวัตกรรมของจีนตอนนี้จีน